สวัสดีครับ ผมครูธนวรรธน์ ภู่เจริญ วันนี้จะมาพูดถึงเครื่องเลื่อยกล เครื่องเลื่อยกลเราจะมี สี่ ชนิดด้วยกัน ชนิดที่ หนึ่ง เครื่องเลื่อยชัก สอง เครื่องเลื่อยสายพานแนวนอน สาม เครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้ง สี่ เครื่องเลื่อยวงเดือน ชนิดของเครื่องเลื่อยกลมี สี่ ชนิด ชนิดที่ หนึ่ง ก็คือ เครื่องเลื่อยชักหรือ power hacksaw สอง เครื่องเลื่อยสายพานแนวนอน horizontal band saw เครื่องเลื่อยที่ สาม เครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้ง vertical band saw เครื่องเลื่อยที่ สี่ เครื่องเลื่อยวงเดือน radial saw or circular saw เรามาดูเครื่องเลื่อยที่ หนึ่ง นะครับ เครื่องเลื่อยชักหรือ power hacksaw จะเป็นเครื่องเลื่อยที่นิยมใช้กันมาก เพราะมีราคาถูกและสามารถใช้งานได้ง่าย เครื่องเลื่อยชัก สามารถตัดชิ้นงานนะสามารถปรับปากกาตัดชิ้นงานได้สูงสุดคือ สี่สิบห้า องศา อันนี้คือประโยชน์ของเครื่องเลื่อยชักนะมีราคาถูกใช้งานง่าย ดังนั้นเราจึงนิยมใช้ตามสถานศึกษาและโรงกลึงสถานประกอบการโดยทั่วไป สอง เครื่องเลื่อยสายพานแนวนอน Horizontal Band Saw เครื่องเลื่อยประเภทนี้จะใช้ตัดชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่ๆ การทำงานของเครื่องเลื่อยสายพานแนวนอนจะต่างจากเครื่องเลื่อยชัก เครื่องเลื่อยชักจะทำงานเป็นจังหวะ ส่วนเครื่องเลื่อยสายพานแนวนอนจะตัดชิ้นงานอย่างต่อเนื่อง ลักษณะการทำงานของเครื่องเลื่อยสายพานแนวนอนจะทำงานเหมือนสายพาน สาม เครื่องเลื่อยสายพานแนวตั้ง ลักษณะการทำงานเหมือนเครื่องเลื่อยสายพานแนวนอนตัดชิ้นงานอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน แต่ลักษณะการตัดชิ้นงานจะทำงานอยู่ในแนวตั้ง สี่ เครื่องเลื่อยวงเดือน ลักษณะการทำงานจะตัดชิ้นงานในลักษณะเป็นวงกลม เราจะเจออยู่ในงานไม้ เช่นช่างก่อสร้าง ใช้สำหรับในการตัดไม้ ลักษณะใบเลื่อยของเครื่องเลื่อยวงเดือนนั้น จะมีลักษณะฟันแหลมๆ ติดใบเลื่อยลักษณะเป็นวงกลม